สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้Finviz เริ่มวิ่งตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าวันศุกร์ที่แล้วมี Nonfarm นะครับผมแล้ว USD แข็งต่อจาก Nonfarm นะครับผม ส่งผลให้ Finviz ตัวอื่นเนี่ยยังคงอ่อนกว่า USD อยู่ สำหรับ Finviz นะครับผมเราจะทบทวนอีกทีหนึ่ง Finviz จะใช้ USD เป็นตัวกลางนะครับผม USD จะเป็นสีดำแบบนี้ตลอด ถ้ามันอยู่ข้างหน้าสุดแบบเนี้ยคือมันแข็งสุด ถ้ามันมาอยู่ข้างหลังสุดตรงนี้คือมันอ่อนสุด จะมีแค่ตัวอื่นที่แข็งกว่าหรืออ่อนกว่า USD เท่านั้นนะครับผมเราก็สามารถดูได้ จะบอกว่าตอน วิธีที่เทรดที่ safe ที่สุดเนี่ยคือการรอData นะครับผมคือ Data ใน Finviz แล้วเราเอาไปลงใน Excel ของเราใน Data ตอนนี้ก็ได้ ก็คือการรอ Data ได้ผลจาก Data มาเห็นตลาดชัดเจนแล้ว เราเห็นทิศทางแล้วว่าควรเทรดทางไหนคู่ไหนเนี่ย แล้วเราก็ถึงมาดูกราฟ เรามาดูกราฟแล้วก็ indicator สูตรของเราว่าให้มัน matching กับ Data และทิศทางตรงกันไหมแล้วมันเข้าได้ไหมจังหวะเทรดสามารถเข้าได้ไหม Finviz สีแดงคืออ่อน สีเขียวคือแข็งแล้วผมแต่วันนี้ยังไม่มีสีเขียวว่าเป็นผลจาก Nonfarm มานะครับ นี่คือการดู Finviz ก็คือทางซ้ายแข็งทางขวาอ่อนสุดนะครับผมแข็งสุดกับอ่อนสุด เดี๋ยววันนี้จะให้ดู future ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเคยสอนไว้แล้ว แต่เรามาทบทวนดู เพราะเผื่อบางท่านอาจอยากจะเก็บ Data จาก future มาด้วยนะครับผม Future delay เท่าไหร่วะ delay 20 นาทีสำหรับ future นะครับส่วน Finviz เนี่ยจะ delay ที่ น่าจะ 15 นาทีนะครับ หรือว่า 5 นาทีนี่แหละ เพราะฉะนั้น Finviz อาจจะไวกว่า 15 นาทีนะครับ 15 ถึง 20 นาที แต่ส่วนมากมันก็จะอัปเดต ตลอดนั่นแหละ real time เนี่ยมันจะไม่ค่อย delay หรอกนะครับผม สมัครเป็นสมาชิกไว้ก็ได้ login ไว้นะครับผมตรงนี้สมัครฟรีไม่ต้องไปมันจะมีแบบเสียตังค์กับแบบฟรีแค่สมัครแบบฟรีไว้ก็พอนะครับผม สำหรับ Finviz เพราะบางทีมันสมัครแล้วเนี่ยมันจะส่งข่าวสารอะไรเกี่ยวกับการเทรดมาให้ในอีเมลให้เราด้วยนะครับผม อาจจะเก็บ Data จากตรงนี้สำหรับหน้า future ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็น Data ของ USD ด้วย USD จะไม่ได้เป็นตัวกลางแล้วจะเทียบกับทุกอย่างในตลาดกับคู่แข่งทุกตัวนะครับผมเพราะนั้น เราสามารถเก็บ Data จาก USD ตรงนี้เนี่ยเข้ามาใช้ได้ด้วยก็คือ 0.1 นะครับผม และ Data ที่เก็บอีกได้อีกที่หนึ่งก็จาก Market Watch ในกราฟของเรานะครับผม ใน future เนี่ยมันจะหายากสักนิดนึงนะครับ USD JPY EUR ตรงนี้ เราจะเอา Data จาก future มาใช้ มาลองใช้ดูด้วยก็ได้นะครับผม อย่างทองตอนนี้ก็ตกไปลบ 3.59 โดน Non-Farm ไปนะครับผม จากอยู่ข้างบนนี่เลยนะทองเนี่ยร่วงปุ๊บหายไปเลย คือมันไวมากร่วงไปเร็วเกินไปนะครับผม S&P 500ลบ 0.27 NZD คือตัวอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยกระโดดขึ้นกระโดดลงนี้ ดูน้ำมัน น้ำมันก็ร่วงเหมือนกันโดน Non-Farm เข้าไป crude oil ก็เละนะครับผม มันกระโดดเกินไปไอตัวพวกนี้คือมันกระโดดเกินไป ถ้าเราเห็นตลาดเราดูตลาดบ่อยๆ เราจะรู้เลยว่าตัวไหนที่มันน่าเทรดตัวไหนไม่น่าเทรดเราพิจารณาได้นะครับผมดูจากตลาดเป็นหลัก based on ตลาดนี่แหละที่เห็นกับตาเนี่ยตลาดของจริงบนโลกใบนี้นะครับผม อย่าไปจินตนาการเอาเอง พยายามดูตลาดเป็นหลักดู Data ดูข้อมูลเป็นหลักนะครับผม ให้รอ Data แบบนี้อย่างตอนเนี้ยเช้าๆแบบเนี้ยตลาดถือว่าตลาดวิ่งดีกว่าวันอื่นๆอย่าลืมว่ามันเป็นควันหลงจาก Non-Farm เป็นเก็บตกจาก Non-Farm ด้วยนะครับผม ก็ต้องรอดูไป แต่ไม่แนะนำให้เทรดในช่วงเช้า จะแนะนำให้เทรดหลังบ่ายสองตามเวลาประเทศไทยขึ้นไปนะครับผม หลังบ่ายสองไปเนี่ยคุณเริ่มเทรดคุณเริ่มเทรดเถอะเริ่มดู Data เถอะแต่หลัง2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยคุณเห็น Data ได้ชัดเจนมากที่สุดคือช่วงนั้น2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มคุณเห็น Data ได้ชัดเจนมากที่สุด แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่น่าเทรดมากที่สุด ของแต่ละวันก็คือหลัง2 ทุ่มเนี่ยมันเห็นชัดเลย ทิศทางไหน แล้วก็กราฟกับ indicator ให้มัน match กับ Data เท่านั้นเอง แต่ถ้าจะเริ่มเทรดเริ่มนั่งดูกราฟก็หลังบ่ายสองไปก็เริ่มเทรดได้แล้ว เวลาประเทศไทยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกราฟ เรามาดูตัวของผมที่ติดกันนะครับผม ตอนนี้มันติดอยู่แค่นี้ปล่อยไปก่อน เพราะว่า มันสามารถกลับมาได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู สำหรับ Market Watch ที่บอกที่สามารถ Record มาเป็น Data ได้ก็คือมุมขวาตรงนี้นะครับผม ตรงบวก 43.5 บวก 10.9 อะไรตรงนี้นะครับ สามารถ Record มาเป็น Data ได้ อันนี้เดี๋ยวมันก็สามารถกลับไปกำไรได้ เพราะว่าบางส่วนดีดกลับไปแล้วในอีกพอร์ตหนึ่งในอีกสายหนึ่งมันดีดกลับไปกำไรแล้วตัวเนี้ยผม มันก็เปิดได้ดีแหละแต่ว่าตลาดมันลากไปหน่อย ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับผมในการจุดเปิดแต่ว่าจุดเปิดก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะไม่ได้รอมากมาย แต่ก็ เดี๋ยวมันสามารถดีดกลับกำไรได้ตัวนี้ไม่มีปัญหา วิธีเทรดหาคู่เงินก็อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วก็คือ ก็ไล่ดูไปทีละคู่ หาเวลามันเลย เวลา คุณจะต้องสละเวลาสักนิดผมจะสละเวลามานั่งดูเลย20-30 นาทีมานั่งไล่ดูแต่ละคู่ว่ามีคู่ไหนที่มันน่าเทรดบ้าง แล้วก็จะจดออกมา เซตแรกก่อน แล้วก็มากรองอีกทีนึง แล้วก็มากรองอีกทีนึง จนได้แบบคู่ที่มันน่าเทรดที่สุด2-3คู่ แล้วเราก็นั่งดูคู่พวกนั้นทั้งวัน แล้วก็รอ Data ด้วย Data นี่จะเป็น extra ที่เข้ามา แต่ไอ้วิเคราะห์เองก็อีกอย่างหนึ่งวิเคราะห์เองนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง หาคู่ที่ควรเทรดเนี่ยนั่งวิเคราะห์เองดูไล่ดูแต่ละคู่ แล้วก็จดออกมา ส่วน Data เนี่ยมันก็ต้องรอเวลาหลังบ่าย2หลัง2ทุ่มจาก Data นี่ก็จะเป็น Extra คู่ที่ไหนที่น่าเทรดจาก Data เราก็ค่อยมาดูทีนึงว่าคู่ที่เราได้จาก Data มันน่าเทรดไหมมันก็จะมีคู่ของเราที่จดออกมา แล้วก็จะมีคู่ที่ได้จาก Data เพราะนั้นก็เอามารวม mix รวมกันนะครับผม บางทีมันก็อาจจะตรงกันกับคู่ที่เรา คัดออกมานั่นแหละนะครับ คัดกรองออกมา แล้วก็ไล่ดูไปทีละคู่เดี๋ยวมาอธิบายเรื่องSAR ก่อน SAR เนี่ยผมอัปเดตสูตร SAR ไปในโน้ตกลุ่ม member แล้วนะครับผม SAR ยังไง นะครับ มีจุดด้านล่างขึ้นมานะครับ จุดด้านบนตรงนี้คือจบไปแล้ว คือมันลากยาวจบไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ย SAR เนี่ยเป็น buy ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย SAR ให้สัญญาณ buy ตรงนี้ จุดด้านล่าง จุดด้านล่างนะผม จุดด้านบนตรงนี้คือจบไปแล้วสำหรับ SAR นะครับ อันนี้เป็นจุดเดิม เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดใหม่สำหรับ SAR ก็คือเขาแนะนำให้ buy เพราะเขาแนะนำให้ buy ไง เมื่อนะครับผมกราฟเป็นสีแท่งสีส้มลงมานะครับผมค่อยกด buy นะครับ กราฟเป็นแท่งสีส้มลงมาค่อยกด buy เพราะ SAR ตอนนี้แนะนำให้ buy จนกว่า SAR จะมีจุดด้านบนเพิ่มขึ้นมาถึงจะเปลี่ยนเป็น sell อีกรอบหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นทิศทางจะต้องตรงกับ histogram จะต้องตรงกับ histogram นะครับผม ตอนนี้ SAR กับ histogram เนี่ยให้สัญญาณตรงกันก็คือ buy นะครับ นี่คือใน RA 80นะ ถ้าคุณจะเทรดใน RA 80อย่างเดียวก็ได้ ผมก็แนะนำเลย แต่อาจบางทีมันอาจจะต้องติดหน่อยเพราะว่าจุดเปิดคุณไม่ได้ดูใน RA 8ใน RA 20นะครับผม แต่ถ้าคุณอยากได้จุดเปิดดีๆ ไม่ต้องรอนาน คุณวิเคราะห์ใน RA 80ให้ดีๆ แล้วไปรอจุดเปิดใน RA 8 RA 20ให้หันตาม ให้ RA 8กับ RA 20เนี่ยหันตาม RA 80ขึ้นมานะครับผมก็คือให้มันเป็น cycle เดียวกัน ก็คือ histogram ก็ต้องให้เป็น buy เหมือนกันแบบนี้ ใน RA 8กับ RA 20ให้มันหันตาม RA 80แล้วคุณค่อยเข้าออเดอร์ก็ได้แบบนั้นนะครับผม อย่างตรงเนี้ย ดูยังไงว่าต้องดูจุดไหน ดูจุด SAR ที่มันนำหน้าขึ้นมา ถ้ามันมีนำหน้าขึ้นมาก็จะเป็น sell ถ้ามีนำหน้าขึ้นมาก็จะเป็น buy นะครับผมอย่างตอนเนี้ย ตรงนี้มันจบไปแล้ว ทิ้งระยะห่างตรงนี้ แนะนำเป็น buy นะครับผม แต่ถามว่าคู่นี้จะเข้าได้หรือยังก็ยังเพราะว่ากราฟก็สูงอยู่ มันไม่สามารถที่จะ buy ได้ตอนนี้ เพราะนั้นปล่อยไปคัดออกไป เพราะนั้นไม่จดลงมาก็คือ GBP NZD ไม่โอเคนะครับผม ไม่โอเค ต่อไปเรามาดู GBP CAD กัน GBP CAD ตอนนี้อาจจะต้องรอ SAR ด้านบนนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆก็คือยังถือว่าเป็นอาการ sideway ยังไม่สามารถเทรดได้เนาะอาจจะรอ SAR ด้านบนกับจากจุดสีม่วงนะครับผม หลายท่านอาจจะสังเกตเห็นจุดสีม่วงตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับม่วงอ่อน sell ม่วงเข้ม buy แบบนี้นะครับผม เอามาช่วยในเรื่องของวิเคราะห์หาจุดเปิดนี่แหละนะครับผม แต่ที่ทางหลักเราก็ใช้ histogram อยู่แล้ว ก็ตัวนี้จบไปไม่น่าเทรดนะเป็น sideway แล้วก็อยู่ตรงเลเวล0ด้วยนะครับ เรียกว่าอะไรเข้าไปในภูเขาแล้วนะครับ อยู่ตรงกลาง sideway ไม่น่าเทรดนะ เรามาดู GBP CHF กัน ก็คือเนี่ย มีเวลาจะยังเหมือนคลิปที่แล้วเลย ก็คือเราก็ต้องไล่ดูไปทีละตัวนี้ตัวนี้ตัดไปเทรดไม่ได้นะผม ยังเทรดไม่ได้นะก็ตัวนี้จะเหมือนคู่แรกตะกี้เลยก็คือ ลงมาเป็น buy นะครับผม ลงมาเป็นให้รอให้มันลงมาแล้วเป็น buy เพราะ SAR ตอนนี้แนะนำ buy เนาะโอเคนะครับผม เข้าใจง่ายๆตรงนี้ ดู SAR ที่มันนำหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้มันปิด sell ไปแล้วด้วย สีม่วงอ่อนติดปิด sell ไปแล้ว ควรจะเป็น buy นะครับผมตัวนี้ รอเทรด buy เนาะ SAR เป็นเหมือนวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ของแนวโน้มนะครับ ของเทรนสั้นๆ ตรงนั้น เพราะว่าผมใช้สั้นๆเลยก็คือ วงเล็บเปิด วงเล็บปิดแบบนี้นะครับ วงเล็บเปิด วงเล็บปิดตอนนี้ มีวงเล็บปิด sell เป็นวงเล็บเปิดเพราะฉะนั้นตรงนี้ รอมันลงมาแล้วก็ buy นะครับผม รอให้มันเป็นแท่งสีส้มลงมานะครับผม แล้วก็ค่อยเข้า buy คุณจะไป buy ตรงไหนก็ได้นะ แต่คุณแค่วิเคราะห์ใน EA 80ว่า ตอนนี้เรารอให้มันเป็นแท่งสีส้มลงมานะ แล้วเราถึงจะเข้า buy ทีนี้เนี่ย คุณจะไป buy ใน EA 8หรือ EA 20ก็ได้ แต่ตอนเนี้ยถามว่าน่า buy ไหม ยังนะครับผมเพราะว่า เข้าไปแล้ว เข้าภูเขาไปแล้ว มุดมุดเข้าไปแล้วนะครับผม อย่าลืมว่า histogram อยู่ข้างล่าง เราซูมออกมาเลย histogram อยู่ด้านล่าง buy histogram อยู่ข้างบน sell สำคัญคือต้องอยู่นอกภูเขานะครับผมถึงจะเข้า sell ถึงจะกด sell เอาไปใช้ดูนำไปใช้ดู อันนี้คือสูตรกลับหัวนะผมใช้สูตรกลับหัวตลอดแล้วผมไม่ได้ย้อนกลับไปใช้สูตรเก่าสูตรเดิมแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากได้จุดเปิดอย่างที่บอกI20 เหมือนจะ buy ได้นะครับ เพียงแค่รอให้ histogram ออกจากภูเขาเท่านั้นเอง แล้วก็รอให้น้ำเงินไปอยู่ใต้แดงตรงนี้ แล้วก็รอ ACO ออกมาแล้วแหละ รอแค่ histogram เท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ รอจุด SAR ด้านล่างเนาะ รอจุด SAR ด้านล่างนะครับผม เพราะตอนนี้มันยังเป็นวงเล็บด้านบนอยู่ก็คือเป็น sell อยู่นะครับผม รอให้จุด SAR ขึ้นด้านล่างนำหน้านะครับผมจุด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 หรือว่าจุดสีม่วงมาปิดราคา ก่อนนะครับผม แล้วพอกราฟเป็นแท่งสีส้มลงมาก็ buy ปกติ เดี๋ยวจะย้ำ pattern กราฟอีกทีนึง เดี๋ยวตัวนี้ไม่ pattern ไม่สวย เดี๋ยวดู ตัวอื่น จะได้วิเคราะห์ตัวอื่นไปด้วย pattern จะสวยก็ต้องดูใน EA 80แล้วกันนะ ตัวนี้เป็น buy นะครับผม จุด SAR ด้านล่างมา confirm แล้วด้วยนะครับผมแต่จุดสีม่วงยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าตัวนี้เป็น buy รออะไร รอ ACO และก็รอกราฟเป็นแท่งสีส้มลงมาถึง buy นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจะสอนดู pattern นะ pattern นะครับผม ส่วนมากเนาะไม่เสมอไปนะไม่เสมอไปแต่ส่วนมากเนี่ยเวลาที่มันเป็นแท่งสีเขียวๆขึ้นไป 4-5 แท่ง 3 4 5 แท่งติดต่อกันไปแท่งสีเขียวๆขึ้นไปเนี่ยแล้วคุณไปเข้า sell ต้องให้ราคา สีส้มที่มันวิ่งอยู่เนี่ยอยู่บนแท่งเทียนสีเขียว ที่มันเป็น pattern เรียงกัน 4-5 แท่งสีเขียวเนี่ยแล้วเอาเส้นราคาสีส้มเนี่ยไปอยู่บนแท่งเทียนสีเขียวแล้วคุณกด sell หลายครั้งเนี่ยบ่อยครั้งเลยแหละมันก็จะสามารถเป็นจุดเปิดที่สวยงามและสามารถลงมาได้อันนี้คือการดู pattern เหมือนกันกับขาลงถ้ามันเป็น pattern สีส้มๆลงมาหลายแท่งแบบนี้ 4-5 แท่งแบบเนี้ย บ่อยครั้งนะครับผมให้เส้นราคาสีเขียวที่วิ่งอยู่เส้นราคา2เส้นอะเส้นราคาสีเขียวที่วิ่งอยู่ไปอยู่ใต้กราฟแท่งเทียนสีส้มแล้วคุณกด buy มันจะเป็นจุดเปิดที่สวยงามได้แล้วมันจะเป็นกำไรที่ค่อนข้างแน่นอนบ่อยครั้งนะแบบนี้มันจะทำได้บ่อยครั้ง เพราะว่าบางทีราคาลงมาต่ำๆเนี่ยมันไม่เสมอไปแล้วว่าจะเด้งกลับไปอย่างเช่นตรงนี้ มันก็ลงต่ออยู่ลงต่อลงต่อลงต่อนะครับ อันนี้คือถ้าคุณไป buy เนี่ยถ้าคุณไป buy คุณซวยเลยแต่ดีนะ histogram มันบอกให้ sell เพราะฉะนั้น histogram ช่วยคุณไว้ตรงนี้คุณอย่าลืมถาม histogram ก่อนทุกครั้งเสมอว่ามันควรจะเทรดทิศทางอะไรนะครับผม histogram ตรงนี้มันอยู่นอกภูเขาด้านบนนะครับผมเหนือ level zero นะครับผมมันคือ sell นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าคุณหละหลวมไปเนี่ยแล้วไป buy เนี่ย ซวยเลยถ้าดูแค่ pattern อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นมันต้องดู histogram ประกอบแล้วก็ดู pattern ประกอบด้วยแล้วก็ดู ACO ประกอบแล้วทีนี้มีจุด SAR ประกอบ จุด SAR ไฝขึ้นแล้วตอนนี้ไฝขึ้นตรงนี้นะครับผม แต่ Bollinger Band เนี่ยผมยังเอาไว้อยู่ตอนแรกว่าจะเอาออกแต่ว่า ก็ต้องอาจต้องเอาไว้ใช้ก่อน Bollinger Band เพราะมันก็คือ range ของราคาที่ระยะราคาที่วิ่งอยู่ณปัจจุบันนะครับมันจะ ความจริงมันก็ยังมีประโยชน์อยู่แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่แต่ก็ง่ายๆเลยก็เวลากราฟมันมาชนหรือว่าทะลุ Bollinger Band ก็คือสัญญาณที่น่าจะเริ่มเข้าได้แล้วทั้งบนทั้งล่างอ่ะเนี่ยถ้ามันเริ่มแตะหรือว่าชน Bollinger Band ก็ ถือว่าโอเคเริ่มเข้าได้นะนี่คือมันก็ยังมีข้อดีอยู่ของมันอยู่ Bollinger Band ก็ยังเป็นกำแพงได้อยู่แล้วก็มี SAR เข้ามาเพิ่มตอนเนี้ยสูตรเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ scope ง่ายแล้วก็ชัดเจนใกล้เข้ามาว่าคุณควรจะเทรดอะไรยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณนั่งดูกราฟแต่ละคู่แล้วคุณมองมาเลยว่า ถ้าคุณเข้าสามารถเข้าตรงนี้มันสามารถเก็บกำไรได้ไหมมันจะขาดทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่กี่ pip อะไรประมาณนี้แล้วคุณก็แค่ตั้ง TP แล้วก็รอไปรอให้ cycle มันหมุนมารอสภาพตลาดรอตลาดให้มันวิ่งแล้วมันมาชนกำไรเองเท่านั้นเองนะครับผม มาดู EUR NZD มันก็คือไล่ดูแต่ละคู่แบบนี้แหละนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นคู่ที่น่าเทรด เพราะว่าอย่างที่บอกมันชน Nonfarm มาแล้วมันตลาดมันยังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นรอ buy นะครับผมก็จะรอไฟขึ้น รอไฟนำโชคขึ้นด้านล่างนะครับผมแล้วก็รอให้กราฟเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วก็กด buy ปุ๊บขึ้นไป พอมาอธิบายแบบนี้ก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นก็ดูได้ง่ายมากขึ้น อย่าลืมว่าแนะนำให้สละเวลา 20-30 นาทีเนี่ยนั่งไล่ดู คู่เงินกราฟ คู่เงินใน list ของเรา list ของเรา list ของเราทุกคู่เนี่ยว่า แล้วก็คัดกรองออกมาว่าคู่ไหนที่มันน่าเทรดบ้างอันนี้เป็น buy อย่างเนี้ยเป็น buy มีจุด 2 จุดขึ้นมาแล้ว รอให้มันเป็นแท่งสีส้มลงมาค่อย buy นะครับผม แล้วก็รอให้ histogram ออกจากภูเขาค่อย buy ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจคู่หนึ่งเพราะว่า week ที่แล้วเนี่ย GBP วิ่ง performance เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น week นี้ถ้าคุณจะมาเล่น buy GBP เนี่ย มันก็อาจจะ ทำกำไรได้ทำกำไรได้ดี เพราะฉะนั้น week นี้คุณอาจจะเน้น GBP พอคุณดูนั่งดูแบบนี้แล้ว แล้วจำ record data จาก week ที่แล้วเนี่ยจำตลาดจาก week ที่แล้ว สภาพตลาดจาก week ที่แล้วว่าแต่ละตัว perform ยังไง week นี้คุณก็ เอ้ย ตัวไหนที่มันน่าเล่นคู่ไหนที่มันน่าเทรดคุณก็จะรู้ได้ อย่างเช่นตอนนี้ GBP AUD ผมว่าน่าสนใจมาก เพราะว่า GBP เนี่ย week นี้มันอาจจะ outperform กลับมานะครับผมมันอาจจะ perform ได้ดี เพราะฉะนั้น คุณอาจจะรอให้ histogram ใน GBP AUD แล้วผมทะลุออกไปนะครับ แล้วดูความต่ำของ crossover ลงมาขนาดนี้เนี่ย โอกาสที่จะเด้ง เด้งขึ้นเป็นไป buy นะสูงมาก แต่คุณจะ buy คุณต้องรอให้เป็นแท่งสีส้มลงมาสวยๆ แล้วค่อยกด buy นะครับผม เพราะ SAR ก็นำหน้าแล้วจุดไฟนำโชคมาแล้ว แนะนำให้ buy อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็รอ ACO สักนิดหนึ่ง เพราะนั้นคุณก็อาจจะจด list ออกมา GBP AUD น่าสนใจนะ ก็จด list ออกมาไว้ก่อนนะครับผม ประมาณนี้เวลาเราไล่ดูเดี๋ยวคู่ไหนที่คุณคิดว่ามันน่าสนใจ คิดว่าเข้าแล้วจุดเข้าตรงนั้นตรงนี้มันสามารถเป็นกำไรได้ คุณจดออกมานะครับผมอย่าได้ลังเล ตรงนี้ก็แนะนำให้ buy จุดไฟนำโชคออกมาแล้วนะครับ ไฟ SAR ออกมาแล้ว เพราะนั้นถ้าเป็นแท่งสีส้มลงมาคุณ buy ได้นะครับผมอาจจะต้องรอ ACO สักนิดนึงนะครับผมหรือคุณอาจจะไปรอจุดเปิดสวยๆใน RA 20 หรือ RA 8 ก็ได้ อันนี้มันก็แล้วแต่การเทรดของแต่ละคน แต่ขอให้ RA 8 กับ RA 20 เป็น cycle ที่หันตาม RA 80 นะครับผมและจังหวะกราฟจะต้องเข้าได้ด้วยนะครับ เห็นไหมเป็น buy เหมือนกันแบบนี้ แต่ก็เข้าไปในภูเขาแล้วแต่ RA 8 เนี่ยมัน สวิงเร็วอยู่แล้วมันวิ่งเร็วอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมากลับมาเพราะนั้นโอกาสจังหวะเข้าใน RA 8 เนี่ยมันบ่อยครั้งนะครับผมบ่อยครั้งอยู่แล้ว ในเมื่อคุณรู้ทิศทางแล้วว่าจะเทรดทางไหนจาก RA 80 เนี่ย คุณก็มาสามารถเล่นกับ RA 8 ได้หรือ RA 20 ได้สบายๆนะครับ เพราะเรามีทิศทางอยู่แล้วไง เรารู้ว่าจะเทรดทางไหน เราก็แค่มารอจังหวะเข้าใน RA 8 กับ RA 20 เท่านั้นเอง แล้วมันจะง่ายมาก ทุกอย่างมัน flow มากทุกวันนี้ แล้วก็ รักษา margin level นะครับผมอยู่ที่ความเสี่ยงของแต่ละคนแล้วก็ทุนของแต่ละคนด้วยว่ายอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน margin level อาจจะรักษาไว้ที่ 4,000% ไหม ถ้าต่ำกว่า 4,000%ก็ไม่ต้องเปิดไม้เพิ่มเท่านั้นเอง หรือไปเทรดสายอื่นรอ ถ้าคุณ มีหลายสายก็จะเข้าใจนะครับผมว่า สามารถไปเทรดสายอื่นรอได้ หรือคุณยอมรับความเสี่ยงได้ที่ margin level 2,000% ไหม ถ้าต่ำกว่า 2,000% ไม่เปิดเพิ่ม หรือแล้วก็ไปเทรดสายอื่นรอแบบนี้ หรือที่ 800%ไหม ถ้า margin level เริ่มแตะ 800%หรือใกล้ 800%หรือต่ำกว่า 800%แล้วไม่เปิดเพิ่ม แล้วก็ไปเทรดที่สายอื่นรอ แล้วก็ ไม่ต้องไปเปิดเพิ่มไม่ต้องอยู่กับมันรอมันกำไร หรืออาจจะตัดสินใจรอตัดสินใจขาดทุนกำไรอะไรก็แล้วแต่ บางทีบางครั้งคุณอาจจะต้องตัดขาดทุนด้วย ถ้า performance มันไม่ดีอย่างที่ผมบอกไว้เรื่อง rebalance อาจจะมาดู 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 เดือนครั้ง 6 เดือนครั้ง 1 ปีครั้ง อันนี้แล้วแต่คนลองวางแผนดูว่าเราอยาก rebalance เมื่อไหร่ บางครั้งโดนลากไปเยอะ หรือโดนลากมัน performance ไม่ดีอาจจะปิดไปก่อนไหม หรืออะไรยังไง ก็ต้องวางแผนดูว่าคุณจะตัดขาดทุนเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะครับผม อย่างตอนนี้ตัวนี้ รอ buy นะครับผม histogram เป็น buy เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณรอคือรอจุดไฝนำโชคขึ้นมาด้านล่างนำหน้าต้องนำหน้านะ รอจุดไฝนำโชคขึ้นมา หรือจุดสีม่วงขึ้นมาจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ จะสีม่วงก็ได้หรือจุดสีส้มก็ได้ให้มันขึ้นมา แล้วให้กราฟเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วถึง buy นะครับผม เพราะฉะนั้น AUD CHF ก็น่าสนใจที่จะ buy เหมือนกันในตอนนี้นะครับผมก็จะมี GBP AUD กับ AUD CHF ที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับผม คุณก็มี 2 คู่แล้วนะที่น่าสนใจตอนนี้ เรามาดูEUR AUD นะครับผม ใกล้จะเป็น buy ตัวนี้ก็โคตรน่าสนใจแล้ว แสดงว่า week นี้ AUD น่าเทรดนะครับผม เพราะหลายคู่ตอนนี้มันเชื่อมโยงไปกับ AUD นะครับ Australian Dollar ก็ดูเหมือนว่า AUD จะน่าเทรดกับ GBP ที่น่าเทรดนะครับผม ก็ตัวนี้ก็รอเป็น buy เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ต้องรอ เหมือนกันรอไฟนำโชค แล้วก็รอให้เป็นกราฟเป็นแท่งสีส้มลงมาแล้วค่อย buy นะครับผม ปึ๊บปึ๊บเข้าไป EURCHF ก็ที่ติดอยู่นั่นเองนะครับผม ก็ตรงเนี้ยมันกำไรได้แล้ว แค่รอมันขึ้นมาไม่เดือดร้อนตรงนี้ เพราะเดี๋ยวข้างล่างก็จะเป็น buy นะครับผม ข้างล่างมันก็จะกลายเป็น buy สวยๆอยู่แล้วเข้าไปสวย ไม่มีปัญหาตรงนี้รอตลาดเท่านั้น เพราะความจริงมันติดอยู่แค่ไม่กี่ pip เองเพราะมันเป็น1ล็อตมันปิดติดอยู่แค่ pip 2 pip เท่านั้นเอง <coughs> แค่10 pip ประมาณ10 pip ตรงนี้นะครับผมรอออกจากภูเขาตัวนี้สวยมากเลยใกล้ตัดแล้ว แล้วก็รอ ACO CAD CHF รอ buy เพราะฉะนั้นวันนี้คุณได้3คู่แล้ว EUR AUD ไม่ใช่ GBP AUD AUD CHF EUR AUD กับ CAD CHF 4 คู่แล้วที่น่าเทรดวันนี้คุณก็ทำ list ออกมาแล้วก็ไปคัดกรองอีกทีนึง อาจจะต้องมาไล่ดูอีกทีนึง ก็แต่คุณก็เหลือแค่ 4 คู่แล้ว scope มันก็ สั้นลงมา คุณก็มี 4 คู่ที่น่าสนใจ คุณก็ไล่ดูแค่ 4 คู่นี้ต่อไป แล้วก็รอ Data ตอนบ่ายตอนเย็นหรือตอนกลางคืนก็แล้วแต่วิธีเทรดวิธีเท่านี้เอง น่าจะเข้าใจได้ ถ้าไม่เข้าใจไง ดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจไง ลองถามหน้ากลุ่มดู หรืออาจจะย้อนดูคลิป ย้อนกลับไปหนึ่งขั้น ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้ว แล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนหน้าก่อนหน้าก่อนหน้าไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมหรือจะถามหน้ากลุ่มก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ก็ น่าจะพอจะเข้าใจได้ ก็ลองเอาไปฝึกดูตามนี้ พยายามสละเวลานั่งไล่ดูแต่ละคู่ก่อนนะครับผม แล้วก็รอ Data นะครับผม วิธีเทรดที่ safe ที่สุดก็คือการรอ Data รอให้ Finviz มีความเคลื่อนไหว รอได้เห็น Data ชัดเจนว่าคู่ไหนน่าเทรด คู่ไหนเทรดที่ทางไหน เสร็จแล้วนำคู่พวกนั้นมา match กับสูตรของเราที่สอน indicator พวกนี้นะครับผม แล้วก็ค่อยเข้าออเดอร์ ย้ำอีกทีสูตรของผมตอนนี้มันเป็นสูตรกลับหัวนะ ผมใช้สูตรกลับหัวอย่างเดียว เพราะผมรู้สึกว่ามันทำกำไรได้ดีกว่า แล้วก็เร็วกว่า แล้วก็ติดไม่นาน ติดไม่เกิน 4-5 วันเลย ยังติดไม่เกิน 4-5 วันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็อย่างจากที่ทดลองมารู้สึกว่าสูตรนี้ค่อนข้างที่จะ work ที่สุด โอเคนะครับ แล้วก็ list ตามนี้ work มากนะครับผม ก็ list ให้ไว้ในโน้ตทุกอย่างอยู่ในโน้ตกลุ่มหมดแล้วนะครับผมก็ เอาไปลองดูนะ ศึกษา backtesting ฝึกเทรดดู ฝึกลองกดดู ถ้าไม่มั่นใจ ฝึกใน demo ก่อน กดใน demo ก่อนทำกำไรได้ ก็ค่อยมาเทรดในเงินจริงนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ